สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมพี่อำเภอ ใน อี พี เตรียมสอบ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศสองห้าสามเก้า นะครับ สำหรับ อี พี นี้เป็นตอนที่หกนะครับ ผมจะมา นำทุกท่านฝึกทำข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ มาดูตัวบทกันก่อนที่จะทำข้อสอบนะครับ มาตราเจ็ดให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ประกอบด้วย ประธานกรรมการคนหนึ่ง ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงมหาดไทย เลขาธิการคณะรัฐมนตรี เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา และผู้ทรงคุณวุฒิอีกไม่น้อยกว่า ห้า คน แต่ไม่เกิน เก้า คน เป็นกรรมการ ก็ฝากท่านดูในส่วนของ องค์ประกอบของกรรมการนะฮะ วรรคสองนะ ให้คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ โดยแต่งตั้งจากผู้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในทางนิติศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ รัฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรือการบริหารราชการแผ่นดิน แต่ผู้นั้นต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นี่ก็ดูไว้เหมือนกันนะฮะ วรรคสอง วรรคสามให้เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาแต่งตั้งข้าราชการของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการ มาตราแปด ให้กรรมการซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละสามปี กรรมการซึ่งพ้นจากตำแหน่ง อาจได้รับแต่งตั้งอีกได้ วรรคสอง ในกรณีที่กรรมการพ้นจากตำแหน่งตามวาระแต่ยังไม่ได้แต่งตั้งกรรมการใหม่ ให้กรรมการนั้นปฏิบัติหน้าที่ไปพลางจนกว่าจะได้แต่งตั้งกรรมการใหม่ แล้วก็มาดูมาตราสุดท้ายของกลุ่มนี้ ที่น่าจะนำมาหยิบยกแต่งข้อสอบได้นะฮะ มาตราสิบเอ็ด คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สอดส่องดูแล และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ สอง ให้คำปรึกษาแก่เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ ตามที่บุคคลดังกล่าวร้องขอ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองกำหนด สาม มีหนังสือเรียกให้เจ้าหน้าที่ หรือบุคคลอื่นใดมาชี้แจงหรือแสดงความเห็นประกอบการพิจารณาได้ สี่ เสนอแนะให้การตราราชกฤษฎีกาและการออกกฎกระทรวงหรือประกาศ ตามพระราชบัญญัตินี้ อนุห้า จัดทำรายงานเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้เสนอคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งคราว ตามความเหมาะสมแต่อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการปฏิบัติราชการทางปกครองให้เป็นไปโดยมีความเป็นธรรม และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อนุ หก เรื่องอื่นตามที่คณะรัฐมนตรี หรือนายกรัฐมนตรีมอบหมาย อันนี้ก็จะเป็น สามมาตราเน้นของหมวดหนึ่งคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองแล้วก็มีมาตราเจ็ด มาตราแปดแล้วก็มาตราสิบเอ็ดที่ มักจะนำมาหยิบยกเป็น มาแต่งข้อสอบนะครับทีนี้เรามาฝึกทำข้อสอบกัน ข้อหนึ่งนะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับองค์องค์ประกอบของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ก็ถามในเรื่องของมาตราเจ็ดนะครับกไก่ประกอบด้วย ประธานกรรมการปลัดกระทรวงยุติธรรมปลัดกระทรวงมหาดไทย เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา และผู้ทรงคุณวุฒิอีกไม่น้อยกว่าห้าคนแต่ไม่เกินเก้าคน ขอไข่ประกอบด้วยประธานกรรมการปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีปลัดกระทรวงมหาดไทยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาและผู้ทรงคุณวุฒิอีกไม่น้อยกว่าห้าคนแต่ไม่เกินเก้าคน คอควาย คณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิ จำนวนเท่ากับกรรมการโดยตำแหน่ง งองูคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งกรรมการโดยตำแหน่งและผู้ทรงคุณวุฒิ ส่วนใหญ่ข้อสอบนะครับ ปัจจุบันก็จะมีการหลอกในลักษณะของ เปลี่ยนคำนะครับเปลี่ยนตัวองค์ประกอบของคณะกรรมการนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ นั้นเราก็ต้องจำ ว่าตัวคณะกรรมการเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้างนะฮะ อันนี้หลอกมานะครับ กอไก่จะเหมือนกันเลยกับขอไข่ ตัวประธานเนี่ยเหมือนกันนะครับตัวปลัดกระทรวงยุติธรรมปลัดสำนักนายกนี่ต่างกัน ปลัดกระทรวงมหาดไทยเหมือนกันเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเหมือนกันนะฮะ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกากฤษฎีกานี่ก็เหมือนกันผู้ทรงก็จำนวนเท่ากันห้าคนแต่ไม่เกินเก้าคน ครับ นี่ครับส่วน คอควายเนี่ยคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนเท่ากับจำนวนกรรมการโดยตำแหน่งอันนี้ไม่เท่ากันนะฮะครม.แต่งตั้งกรรมการโดยตำแหน่งและผู้ทรงคุณวุฒิครม.นี้แต่งตั้งเฉพาะกรรมการผู้ทรงนะฮะ ส่วนกรรมการผู้ดำรงตำแหน่งโดยตำแหน่งเนี่ยเขาเป็นโดยตำแหน่งอยู่แล้วต้องไม่ต้องมีใครมาแต่งตั้งนะครับ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบข้อขอไข่ องค์ประกอบก็จะประกอบไปด้วยประธานกรรมการนะครับ เหมือนกันนะครับแต่ตัวปลัด สำนักนายกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนะครับเป็นกรรมการโดยตำแหน่งแต่ว่าปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยไม่มีนะฮะเอามาหลอก ต่อไปข้อสองนะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการแต่งตั้ง ผู้ทรงคุณวุฒิตามมาตราเจ็ดนะครับกไก่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้าน นิติศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ รัฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรือบริหารธุรกิจ และต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ขอไข่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนิติศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ รัฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรือการบริหารราชการแผ่นดิน และต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คอควายต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนิติศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ รัฐศาสตร์ สังคมสังคมศาสตร์ หรือการเงินการคลัง และต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง งองู ต้องเป็นข้าราชการระดับสูงของกระทรวงใดก็ได้ และคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งได้ตามดุลพินิจโดยไม่จำกัดคุณสมบัติ นี่ก็จะเหมือนกัน กขและคเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะ เป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันด้านในในด้านของนิติศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์เหมือนกัน รัฐศาสตร์เหมือนกัน สังคมศาสตร์เหมือนกัน บริหารธุรกิจ บริหารราชการแผ่นดินอันนี้ต่างนะครับ อันนี้ก็ต่างในเรื่องของการเงินการคลัง ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเหมือนกันนะฮะกขและขดังนั้นกเนี่ยต่างตรงบริหารธุรกิจ ขเนี่ยเป็นบริหารราชการแผ่นดิน งอเนี่ยเป็นเรื่องของการเงินการคลัง ส่วนงองูเนี่ย ตัดไปได้เลยนะต้องเป็นข้าราชการระดับสูงของกระทรวงใดก็ได้ เพราะว่ามาตราเจ็ดวรรคสองเขาบอกว่า ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านสาขาต่างๆนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับในมาตราเจ็ดเนี่ย ถ้าเราแม่นในตัวองค์ประกอบของคุณสมบัติผู้ทรงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านไหนบ้างเนี่ย เราก็สามารถตัดชอยได้นะ บางทีก็หลอกนะ ข้อนี้ก็ตอบข้อขอไข่นะฮะ ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้าน นิติศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ สังคมศาสตร์ บริหารราชการแผ่นดิน และต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะ บางทีก็จะหลอกในตัวนะฮะนิติศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ รัฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ อันนี้ก็ท่องให้ดีนะครับ นิรัฐรัฐบริหารอย่างนี้ก็ได้นะฮะท่านก็ ไปคิดสูตรท่องเอาเองนะครับ อันนี้ถ้าคิดเอง ในการท่องเนี่ยมันก็จะจำได้เป็น เป็นสูตรการจำของเราเอง แต่ก็ ในการนำเสนอในการฝึกทำนี้ก็เพื่อให้มองเห็นภาพในการนำตัวบทมาแต่งเป็นข้อสอบข้อกานะครับ ต่อไปข้อสามนะครับ ก็ได้กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับวาระและการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการนะครับ กไก่ กรรมการที่ครบวาระสามปีต้องพ้นจากตำแหน่งทันที และจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ใดๆได้จนกว่าจะมีการแต่งตั้งกรรมการใหม่ ขอไข่ กรรมการที่ครบวาระสามปีจะพ้นจากตำแหน่งและไม่สามารถได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง อีกได้คอควายกรรมการที่ครบวาระสามปี หากยังไม่ได้แต่งตั้งกรรมการใหม่ให้กรรมการเดิม ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้จนกว่าจะมีการแต่งตั้งกรรมการใหม่ งองู การปฏิบัติหน้าที่ไปพลางก่อนของกรรมการที่ครบวาระมีได้เฉพาะงานเร่งด่วนเท่านั้น ไม่สามารถออกมติหรือข้อวินิจฉัยใดๆได้อันนี้ก็อยู่ในมาตราแปดนะครับ กอไก่ได้อ่านดูก็ มันไม่สมเหตุสมผล สามปีพ้นทันทีนะครับถ้าพ้นทันทีแล้วไม่มีใครมาทำต่อเนี่ย การบริหารงานของคณะกรรมการก็อาจจะสะดุดนะฮะมันจะมีช่วงรอยต่อ ขอไข่ถ้าครบวาระสามปีพ้นออกตำแหน่งและไม่สามารถแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ใหม่อีกได้ครับนี้ก็พอฟังนะครับ ข้อควายนะครับกรรมการที่ครบวาระสามปีหากยังไม่ได้แต่งตั้งกรรมการใหม่ให้กรรมการที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้จนกว่าจะมีการแต่งตั้งกรรมการใหม่ คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือข้อ คอควายนะครับอันนี้อยู่ในมาตราแปดนะฮะ ก็คือกรรมการที่ครบวาระสามปีเนี่ยหากยังไม่ได้แต่งตั้งกรรมการชุดใหม่เข้ามาเนี่ย ก็กรรมการชุดเดิมก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีการแต่งตั้งกรรมการชุดใหม่เข้ามานะครับ ฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องตัวเลขวาระเนี่ยฮะวาระสามปีนะ บางทีก็อาจจะไม่ใช่สามปี จะเอา ตัวเลขอื่นมามาใส่ไว้นะฮะ แล้วก็เอาถ้อยคำประมาณนี้แหละ พ้นแล้วอยู่ต่อหรือว่าพ้นแล้วพ้นเลยอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งนะครับตัวอย่างนะครับ ข้อสุดท้ายของตอนนี้นะครับ ข้อสี่ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองอันนี้จะอยู่ในมาตราสิบเอ็ดนะครับ กไก่ สอดส่องดูแลให้คำแนะนำเกี่ยวกับ การดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ ขอไข่ มีอำนาจให้คำปรึกษาแก่ เจ้าหน้าที่ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และมีอำนาจเรียกเจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดมาชี้แจงเพื่อประกอบการพิจารณาได้ ขอควายมีอำนาจกำกับ ควบคุมและลงโทษเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตามพระราชบัญญัตินี้งองูจัดทำรายงานเกี่ยวกับ การปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้เสนอคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งคราว ตามความเหมาะสมแต่อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งเพื่อพัฒนาและปรับปรุง การปฏิบัติราชการปกครองให้เป็นไปโดยมีความเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพ ยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ โจทย์ก็ยาวนะฮะแต่ว่าเป็นอาการเอาตัวบทมาวางนะฮะเป็นโจทย์ แรกหน้าที่ในการสอดส่อง อันที่สองหน้าที่ในการให้คำปรึกษา อันที่สามมีหน้าที่ในด้านของกำกับควบคุมนะครับ งองูเนี่ยจัดทำรายงานเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการ เสนอคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งคราวตามความเหมาะสม ครับ ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนะครับ ผมเฉลยเลยนะครับกอไก่เนี่ยสอดส่องดูแลเนี่ยเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ สอดส่องดูแลให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติราชการตามพระราชบัญญัตินี้ ขอไข่ มีอำนาจให้คำปรึกษาแก่เจ้าหน้าที่ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และมีอำนาจเรียกเจ้าหน้าที่ อื่นมาชี้แจงเพื่อประกอบกิจการเพื่อประกอบภารกิจเพื่อประกอบการพิจารณาได้ อันนี้ก็เป็นหน้าที่นะครับ ข้อคอควายเนี่ยไม่ใช่นะครับมีอำนาจกำกับ ควบคุมนะครับและลงโทษเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตามพระราชบัญญัตินี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เอามาหลอกไว้ปนๆนะ ส่วนงองูเนี่ยจะทำรายงานก็เป็นหน้าที่นะครับสรุปนะครับ ข้อสี่เนี่ยข้อใดไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการก็ตอบข้อคอควายนะครับไม่ใช่ไม่ได้มีหน้าที่ในการกำกับควบคุมและลงโทษเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตามพระราชบัญญัตินี้ก็จบกันไปนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เป็นการทบทวน ในส่วนของ ความแม่นยำในตัวบทคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับก็ฝากทุกท่านดูในเรื่องของ มาตราเจ็ดนะครับ วรรคหนึ่งเนี่ย ตกบ่อยนะฮะ วรรคสองนี่ มีผู้เชี่ยวชาญสาขาไหนบ้าง วรรคหนึ่งนี่ก็ประกอบด้วยใครบ้างนะฮะ มาตราแปดก็วาระสามปีพ้นแล้วเป็นต่อได้นะฮะ พ้นแล้วก็ถ้ายังไม่มีคณะใหม่ก็คณะเดิมเป็นต่อนะครับ ส่วนมาตราสิบเอ็ดเนี่ยออกบ่อยนะครับเป็นเรื่องของหน้าที่ถ้าเอาอะไรมาปนๆถ้าเราจำ หกเรื่องนี้ไม่ได้ก็อาจจะหลงทางนะครับถ้าเราแม่นเราก็เห็นในคำตอบ มองมองคำถามแล้วก็เห็นช้อยเนี่ยก็สามารถเลือกข้อถูกข้อผิดได้เลยนะครับก็ฝากทุกท่านไว้นะครับเป็นอีกหนึ่ง กลุ่มที่ คนแต่งข้อสอบพรบวิธีปฏิบัติราชการปกครอง มักจะหยิบยกนำมาแต่งเป็นข้อสอบเสมอนะครับฝากทุกท่านดูไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ